สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีบุญเรืองเครื่องจักร กับภารกิจตามติดชีวิตเครื่องจักร พบกับผมนะครับ ช่างบีศรีบุญเรือง วันนี้มาตามติดผลงาน ของทีมงานเสี่ยโต้ง กับงาน ขุดสระนะครับ เพื่อเป็นบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็เตรียมน้ำไว้สำหรับ ทำสวนผลไม้นะครับ เบื้องต้นก็สอบถาม น่าจะเป็นสวนมะยงชิดมะขามหวานเป็นผลไม้ผสมนะครับ รับปาก FC ทุกท่านไว้นะครับ ว่าจะตามเก็บรายละเอียด จนจบนะครับ อยากมีตลอดทั้งปีนะครับ งานสบายๆแบบนี้ครับ งานวิ่งทอยดินในแปลง6 ล้อ 2 คันครับ ของเสียโต้งและของป่าจก บ่อไม่ลึกมากครับ2 เมตร 50ขุดเป็นสระแล้วนำดินขึ้นไปปรับระดับบริเวณด้านบนนะครับ เพราะบริเวณนี้เป็นพื้นที่ ไม่เสมอนะครับ เป็นพื้นที่เนินลาดๆ ไม่ถึงกับสูงมาก งบประมาณนี้ต้องขอบคุณ เจ๊ใหญ่จากต่างประเทศนะครับ พี่ไก่ ดูแลควบคุม การทำงานโดยพี่เก่งนะครับ หมอนวด แผนโบราณประจำของเขตวังหินนะครับ ณเวลานี้นะครับ5 โมงเย็น 17 นาฬิกา เดี๋ยวทำโอสักชั่วโมงครับ บรรยากาศกำลังพอดีครับไม่ร้อน เดี๋ยวพาชมใกล้ๆครับ การเข้าใกล้ก็คือต้องให้คนขับเห็นนะครับ ตอนนี้พี่มดเห็นก็คือเข้าใกล้ ถ่ายทำได้ครับในจังหวะที่เรารู้ว่า รถก็จะตักแค่มุมเดียว ไม่ได้หมุนก็ไม่เป็นการเกะกะในการทำงานนะ ตักนิดเดียวไม่เป็นนะครับพี่มดตักเต็ม ลูกค้าติดใจเลยครับ บรรยากาศครึ้มมาอีกแล้วนะครับแต่คงไม่ตกนะครับเมื่อวานก็ลักษณะนี้ เดี๋ยวพาชมรอบๆสระนะครับ สโลปแล้วทำมุมโค้งนะครับ จำนวนดิน ก็ถูกทอยขึ้นมาบริเวณใกล้เคียงนี้นะครับติดขอบสระเลยครับ ตรงนี้ปรับ เป็นพื้นที่ น่าจะปลูกต้นไม้นะครับ ไปครับเดี๋ยวพาเดินไปใกล้ๆ บริเวณนี้ยังไม่ถึง2.50 เมตรนะครับ เดี๋ยวก็ จะไล่ตักมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์ของเจ้าภาพนั้น40 คูณ 30 ลึก2.50 เมตรนะครับ พาชมจากด้านหลังนะครับ ให้เห็นกันทุกมุมเลยนะครับ ดูกันเพลินๆนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบ สำหรับตัวผมก็ ชื่นชอบงานลักษณะนี้มาตั้งแต่จำความได้เลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเด็กผู้ชายส่วนใหญ่นะครับ ชอบนะครับ งานลักษณะนี้ดูเพลินๆกันดีครับ หลายท่านก็ใฝ่ฝันอยากขับ6 ล้อขับ10 ล้อ เป็นตัวดำนะครับ หลายท่านก็ใฝ่ฝันที่จะ ขับรถแมคโครหรือรถขุดนะครับ หรือบางท่านก็ชอบงานดันนะครับ แตกต่างกันออกไป แต่โดยรวมแล้ว สำหรับ หลายๆท่านสำหรับ ผู้ชายนะครับ ชอบ เกือบ 100% บรรยากาศดีนะครับสวยงาม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันที่3จะเสร็จหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมาตามให้จบเลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่2นะครับ เดี๋ยวสำหรับ ทีมงานอื่นนะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวได้รับชมกัน บางงานก็ลูกค้าก็จะระบุนะครับว่าต้องการ ทีมงานไหน ก็ต้องเข้าตามใจลูกค้านะครับ ผมดูแลอยู่10กว่าทีมงานก็ ทำเต็มที่ทุกคนนะครับแต่แล้วแต่ลูกค้าจะ ติดใจหรือประทับใจทีมงานไหนนะครับ แต่รับรองว่ารับงานมาแล้วเต็มที่ทุกทีมงานครับ วันนี้งานวิ่งก็2คันครับ เสียโต้งป่าโจ ถ้าตามโปรแกรมของเจ้าภาพนะครับหลังจากทำสระ เสร็จแล้วนะครับล้อมรอบจะขุดคลองไส้ไก่นะครับ เห็นว่าสั่งต้นไม้แล้วนะครับมายงชิดมะขาม อากาศกำลังพอดีเลยครับ เหมาะกับการทำโอที เดี๋ยวดูครับว่าวันนี้จะโอที1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงครับเมื่อวานโอที1ชั่วโมง เดี๋ยวไล่เทตั้งกองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรถดันกำลังมาแล้วนะครับ ได้เวลาเลิกงานนะครับ เดี๋ยวต้องให้พี่มด ลงมาจอดบริเวณบ้าน เพราะว่าด้านบนนะครับไม่มีบ้านคน เป็นห่วงรถนะครับถึงจะเก่า แดดลมลมตกครับได้เวลาเลิกงาน OT ชั่วโมงกว่า ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม วันนี้ผมและทีมงานเสียโต้งขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ